โอเค สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ คลิปนี้มารีวิวการ์ด BENIMARU กันนะครับ เป็นการ์ดที่บวก Final Damage Bonus แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีแบบกายภาพ หรือว่าการโจมตีแบบเวทมนต์นะฮะ สำหรับใครที่อยากจะแลกการ์ดใบนี้ก็ต้องเก็บเหรียญเงินให้ได้ก่อนจำนวน สองร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับ ก็ต้องไปทอยลูกเต๋าในกิจกรรมของริมูรุก่อนนะครับ ซึ่งผมก็เก็บได้จากการที่ pre-order เหรียญเงินตั้งแต่แรกๆนะครับ แล้วก็เล่นจากกิจกรรมลูกเต๋าด้วยนั่นเองนะฮะถามว่าการ์ด BENIMARU นี่เหมาะกับอาชีพไหนบ้างก็ต้องบอกเลยว่าเหมาะกับเกือบทุกอาชีพที่เล่นสายโจมตีนะฮะ แล้วก็จะเหมาะมากๆสำหรับคนที่ยังไม่มีการ์ดมาดุกหรือว่าการ์ดหมาเน่านะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นการ์ดที่บวก Final Damage Bonus แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มากกว่าพวกการ์ดมาดุกหรือการ์ดมาเน่าเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะ วันนี้ก็เลยมาเปรียบเทียบ damage กันนะครับว่าการ์ด BENIMARU เนี่ยจะเพิ่ม damage มาจากการ์ดมาดุกมากน้อยแค่ไหนนะครับ โดยการทดสอบนะครับจะมี สี่ รูปแบบก็คือแบบไม่ใส่การ์ดอะไรเลยนะครับ ส่วนอย่างที่สองก็คือจะใส่การ์ดมาดุกอย่างเดียวนะครับอย่างที่สามก็คือจะใส่การ์ด BENIMARU นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือใส่ทั้งสองการ์ดเลยนะครับ ก็คือการ์ดมาดุกกับการ์ด BENIMARU นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นของสวมใส่ของผมเองนะฮะ ก็จะเป็น sniper สายนกนะครับ ดังนั้นผมจะทดสอบจาก skill Falcon Assault กับ skill Beat Beat ละกันนะฮะ โอเคครับ สำหรับกรณีแรกนะครับ ก็คือเราจะถอดการ์ดทั้งหมดออกก่อนนะครับ ก็คือถอดการ์ดมาดุกออกไปก่อนนะครับ ที่ผมใส่อยู่นะฮะ ตัวหมวกเนี่ยไม่ได้มีผลต่อความแรงของนกนะครับ เนื่องจากว่ามันบวกแค่ P Attack นะครับ อ่ะ ถอดออกไปนะครับ กรณีแรกก็คือไม่ใส่การ์ดอะไรเลยนะครับ มาดู damage กันนะครับ Beat Beat เลเวลสิบนะครับ อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นสองพัน นะครับ Falcon Assault อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น นะฮะ อันนี้เป็นกรณีที่ไม่ได้ใส่การ์ดอะไรเลยนะครับ ทีนี้นะครับ ลองมาใส่การ์ดมาดุกกันนะครับ ว่าความแรงจะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเค ผมใส่การ์ดมาดุกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะอยู่ในซินล็อกแฮทนี่แหละฮะ ก็จะเพิ่ม Final P Damage Bonus เพิ่มขึ้นมา หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนแรกอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ลองดู damage กันนะครับ บิสบีดอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น นะครับ Falcon Assault อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น นะครับ โอ้โห แค่มาดุกเนี่ยก็รู้สึกว่าเยอะแล้วนะครับ เราลองมาถอดการ์ดมาดุกออกนะครับ แล้วก็ไปใส่การ์ด BENIMARU กันนะครับ โดยผมเจาะรูที่แว่นอินแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่การ์ด BENIMARU เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นการ์ดที่บวก Final P Damage Bonus แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคนะครับ ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ลองมาดู damage กันนะครับ บิทบีเลเวลสิบนะครับ อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นแปดพัน นะครับ Falcon Assault อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับเรามาใส่ทั้งสองการ์ด combo กันนะครับ ก็คือการ์ดมาดุกกับการ์ด BENIMARU นะฮะ ถ้าให้ดีที่สุดก็คือก็ใส่การ์ด BENIMARU ทั้งสามใบเลยนะครับ ทั้งสามใบเนี่ยก็จะถือว่าเทียบเท่ากับใส่มาดุกสี่ใบเลยนะครับ ก็จะมี Final P Damage Bonus เพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เดี๋ยวตอนท้ายผมมาสรุปให้ดูนะครับว่าแต่ละรูปแบบนี้ได้ damage เท่าไหร่แล้วก็ได้ damage เพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูบิตบีกันนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ สองแสนหกหมื่น นะครับ Falcon Assault อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น นะฮะ โอเคนะครับ จากการทดสอบทั้งสี่รูปแบบก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาประมาณนี้นะครับ ค่าเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นนี่จะเทียบจากการที่ไม่ได้ใส่การ์ดนะครับ อย่างเช่นใส่การ์ดมาดุกหนึ่งใบนะครับ skill ทั้งสอง skill นะครับจะมีความแรงเพิ่มขึ้น ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอใส่การ์ดใบ BENIMARU นะครับจะมี skill แรงขึ้นกว่าตอนไม่ใส่การ์ดเลยเนี่ย เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าใส่สองการ์ดผสมกันแล้วเนี่ยจะมี skill แรงขึ้นกว่าตอนไม่ใส่การ์ดอะไรเลยเนี่ย สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าเทียบระหว่างการ์ดมาดุกกับการ์ด BENIMARU ตรงๆนะครับ หลายๆคนถ้ามองเปอร์เซ็นต์ก็จะคิดว่า BENIMARU ก็ต้องแรงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะ แต่พอเทียบ damage จริงๆแล้วนะครับ damage ของ BENIMARU เนี่ยแรงกว่ามาดุกเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งตัวสูตรเนี่ยอาจจะมีการคิด damage reduction หรือ defense อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะๆ สองเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับสำหรับการรีวิวการ์ด BENIMARU นะครับ ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ